นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่สำนักการช่างเทศบาลเมืองลพบุรีเร่งปรับปรุงภูมิทัศน์และสิ่งแวดล้อมถนนและฟุตบาททางเท้าเพื่อให้เกิดความสวยงามและเป็นระเบียบเรียบร้อย นายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่งานสวนเทศบาลเมืองลพบุรีนำอุปกรณ์ตัดหญ้าอุปกรณ์เก็บขยะเข้าทำความสะอาดตัดหญ้าเก็บขยะบริเวณถนนพระศรีมโหสถ โดยมีนายสมชัยอินปุระรองนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีพร้อมด้วยนายสุรโชติโชคชัยประธานสภาเทศบาลเมืองลพบุรีควบคุมการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ในครั้งนี้ซึ่งมีเจ้าหน้าที่งานสวนเทศบาลเมืองลพบุรีได้ตัดหญ้าตกแต่งต้นไม้ทำความสะอาดบริเวณริมถนนบนทางเท้าพร้อมกับการเก็บขยะมูลฝอยเพื่อให้เกิดความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมืองรวมทั้งเป็นการปรับปรุงภูมิทัศน์และสิ่งแวดล้อมรักษามาตรฐานการจัดการขยะมูลฝอยความสะอาดของจังหวัดลพบุรีตามที่จังหวัดได้เคยรับรางวัลการประกวดจัดการมูลฝอยชุมชนจังหวัดสะอาดระดับประเทศถึงสามปีซ้อน ประกอบกับนายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีได้กำหนดวิสัยทัศน์ลพบุรีเมืองสะอาดน่าอยู่ประชาชนมีความรู้คู่คุณธรรมซึ่งต้องดำเนินการให้บรรลุวัตถุประสงค์และยังเป็นหนึ่งในภารกิจภายใต้นโยบายการบริหารงานของคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองลพบุรีซึ่งนำโดยนายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีคือการรักษาความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมือง โดยได้บูรณาการร่วมกับคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองลพบุรีคณะสมาชิกสภาเทศบาลเมืองลพบุรีให้ออกสำรวจพื้นที่รับผิดชอบว่าถนนเส้นไหนที่มีหญ้าขยะมูลฝอยที่เป็นเหตุให้ไม่สวยงามไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยให้แจ้งเข้ามาที่เทศบาลเมืองลพบุรีเพื่อเทศบาลเมืองลพบุรีจะส่งเจ้าหน้าที่เข้าไปดำเนินการในทันทีเพื่อให้ถนนในเขตเทศบาลเมืองลพบุรีทุกเส้นทางต้องมีความสะอาดสวยงามเพื่อให้เกิดภาพลักษณ์ที่ดีสำหรับผู้ที่สัญจรไปมา โดยจะดำเนินการตัดหญ้าเก็บขยะถนนสายต่างๆในเขตเทศบาลเมืองลพบุรีพร้อมทั้งขอความร่วมมือและขอความเห็นใจเจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองลพบุรีที่อาจต้องปฏิบัติงานด้วยความยากลำบากจากการทิ้งขยะไม่เป็นที่ขอให้ประชาชนทุกท่านทิ้งขยะให้ลงถังทิ้งให้เป็นที่รวมทั้งขอความร่วมมือจากเจ้าของอาคารบ้านเรือนที่อยู่บริเวณริมถนนให้ช่วยกันดูแลความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อยหน้าอาคารบ้านเรือนของตนเองเพื่อลดปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมในเขตเทศบาลเมืองลพบุรีในระยะยาวต่อไป ซึ่งนอกจากนี้นายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรียังได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่งานไฟฟ้าเทศบาลเมืองลพบุรีออกสำรวจไฟฟ้าแสงสว่างตามถนนหนทางในเขตเทศบาลเมืองลพบุรีทั้งหมด เมื่อพบมีการชำรุดดับให้เร่งซ่อมแซมแก้ไขในทันที รวมถึงมีกิ่งไม้บดบังไฟฟ้าแสงสว่างให้ตัดแต่งเพื่อสร้างความปลอดภัยในชีวิตของประชาชนในช่วงเวลากลางคืนและเป็นการสร้างความปลอดภัยของผู้ใช้รถใช้ถนน รวมทั้งยังสั่งการให้เจ้าหน้าที่เทศกิจเทศบาลเมืองลพบุรีได้มีการทาสีตีเส้นสัญญาณจราจรเส้นขอบทางทางม้าลายฟุตบาททั้งถนนสายหลักสายรองรวมทั้งถนนในเขตเทศบาลเมืองลพบุรีทุกเส้นทางเพื่อลดความเสี่ยงในด้านการจราจร และเพื่ออำนวยความสะดวกและความปลอดภัยในด้านการจราจร ป้องกันการกีดขวางจราจรและความปลอดภัยในท้องถนนค่ะ ก่อนจากกันวันนี้รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าต้องขอขอบคุณนายแพทย์วราศักดิ์ไกรฤกษ์กรรมการผู้จัดการเคเบิลทีวีลพบุรีที่ให้การสนับสนุนรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้ามาโดยตลอดค่ะพบกับดิฉันและทีมข่าวได้ใหม่ในช่วงข่าวต่อไปค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ